ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นะพิจารณาตัวเองแล้วชลบุรีหนองขามเยอะตำรวจไม่ดีนะครับผมก็สะท้อนกันออกมาครับสะท้อนออกเอาออกมาได้ครับนะครับคือต้องบอกก่อนว่าถ้าตามพรบอุ้มหายเนี่ยทำตามพรบอุ้มหายหรือตามพรบทั้งหมดเนี่ยครับที่ออกมาในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับกล้องจะต้องสมบูรณ์แบบถ้าบอกว่ากล้องเสียก็โดนผิดพรบอุ้มหายทันทีนะครับ <laughs> โดนโดนผิดทันทีผมบอกเลยครับว่าตำรวจทั้งเจ็ดคนนี้นะครับทั้งเจ็ดคนนี้ นะ กล้องเสียเพราะตัวเองผิดถูกต้องครับตำรวจทั้งเจ็ดคนนี้โดนหนักครับโดนข้อหาแบบหนักๆทั้งนั้นครับบอกได้เลยครับข้อหาแบบหนักๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพรบอุ้มหายนะครับเรื่องของอะไรเงี้ยช่วยกันนะครับเคาะจอเคาะใจด้วยครับนะครับขอบคุณมากครับนะครับถ้าโดนโบก มีผิดแน่นอนนะครับถ้าโดนโบกมีผิดแน่นอนนะ ถ้าโดนโบกมีผิดแน่นอนคุณจินตนาต้องบอกก่อนนะครับว่าคนที่โดนกระทำคนนี้ขอบคุณครับพี่หนวดคนที่โดนกระทำคนนี้นะครับคนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย เขาโดนโบกนะครับเขาโดนโบกให้เข้าสู่ด่านแต่ที่ด่านนะครับแต่ที่ด่านเนี่ยนะครับก็มีการตรวจครับวัดแอลกอฮอล์สามครั้งก็ไม่ตรวจทุกอย่างไม่ได้มีความผิดนะครับเขาไม่มีความผิดเลยนะครับเขาก็ออกจากด่านไปแต่พอออกจากด่านไปเนี่ยนะครับมันอาจเกิดความเข้าใจผิดหรือยังไงก็แล้วแต่เพราะอย่างที่บอกว่าถ้าตามเหตุการณ์เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมว่าเฮ้ยตามเหตุการณ์เนี่ยนะครับก็คือรถเขากำลังจะออกถูกต้องไหมรถเนี่ยรถมาสด้าสีแดงเนี่ยกำลังจะออกนะครับรถอีกคันหนึ่งที่ฝ่าด่านมันก็เป็นรถรุ่นเดียวกันไงครับแล้วก็ฝ่าด่านออกไปก่อนซึ่งแน่นอนครับมันก็วิ่งออกไปข้างหน้าแล้วรถคันนี้ตามแต่คำถามคือการฝ่าด่านหรืออะไรเงี้ยเจ้าหน้าที่ตำรวจในการทำเนี่ยนะครับในการปฏิบัติหน้าที่หรือการที่จับกุมหรืออะไรเงี้ยอันเนี้ย นะครับมันเกินไปเหตุและมันเกินสมควร และก็คือว่า สวัสดีครับคุณเอกและนะครับจากข้อมูลเนี่ยที่ดูทั้งหมดเนี่ยเขาก็น่าจะคิดว่ารถคันนี้เป็นรถแหกด่านคือตำรวจทั้งทั้งทั้งเจ็ดคนคิดว่ารถคันนี้เป็นรถแหกด่านซึ่งแน่นอนครับเราก็ต้องพูดความจริงว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นรถแหกด่านถึงเขาแหกด่านจริงแต่การกระทำของคุณแบบนั้นน่ะมันไม่ใช่การกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจมันไม่ได้เป็นวิธีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจตามยุทธวิธีของเจ้าหน้าที่ตำรวจ แต่มันคือมหาโจร นะมันคือมหาโจร นะอ่า แต่ถามว่าวันนี้สมมตินะครับอ่าสมมติว่าวันนี้นะครับเขาอาจจะเข้าใจผิดได้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจอาจจะเข้าใจผิดว่าเฮ้ยไอ้รถที่แหกด่านเป็นคันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะก็ต้องจัดการตามยุทธวิธีถูกต้องไหมฮะ ตำรวจคงคิดถ้าเจอกล้องอาจโดนหนักแน่เลยทำลายนะครับหรือเสียนะเพื่อผ่อนเบาถูกต้องครับทำเกินฝ่าเหตุโจรชัดๆครับนะถูกต้องครับอ่าอะไรนะกล้องช่องแปดไปหามาค่ะนะครับอ่ากล้องเนี่ยอ่าคือกล้องเนี่ยที่ติดของตำรวจเนี่ยทั้งหมดเนี่ยไม่มีเลยนะครับแต่กล้องเนี่ยนะครับรู้สึกว่าน้องสาวของผู้เสียหายนะครับน้องสาวของผู้เสียหายเนี่ย นะครับเป็นคนไปตามหา นะครับกับนักกับนักข่าวกับอะไรเงี้ยไปตามหาก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับเราอยู่ในยุคของโลกโซเชียลเราอยู่ในยุคของโลกออนไลน์นะครับกล้องเนี่ยมันมีติดทุกทุกมุมเมืองอะนะครับเราจะทำอะไร เอาโจรมาลงโทษเถอะครับ มาอ่า มันข้อแก้ตัว อันเนี้ยไม่ต้องไปแก้ตัวครับมันเห็นชัดๆมันผิดชัดๆอยู่แล้วนะครับกับการกระทำที่เกิดขึ้นคลิปที่เห็นก็โอ้โหมันคือไม่ได้มีการเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ไม่ไม่ได้เรียกลงมาสวัสดีครับไม่ได้เรียกลงมาแล้วมีการคุยไม่ไม่ได้เรียกลงมาแล้วมีการพูดคุยมีการเจรจามีการถูกไม่เลยครับ เรียกลากลงมาแล้วปุ๊บนะครับทำร้ายร่างกายทันทีอันเนี้ยมันเห็นชัดครับ ผมก็ดูช่องแปดครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมฮะคือคลิปที่เราเห็นนะคลิปที่ลงมาเนี่ยคือตอนที่ตำรวจไปเนี่ย แห่กันไปเลยเนี่ยครับแล้วคนนี้เขาก็ไม่ได้หนีนะเขาก็ตบไฟเข้าข้างทาง เขาก็ให้ความร่วมมือถูกต้องไหมแต่สิ่งที่เห็นนะคือเมื่อจอดรถแล้ว แทนที่เจ้าหน้าที่มีการสอบถามตรวจสอบสอบถามหรืออะไรก่อนนะครับพูดคุยก่อนในคลิปเราแทบไม่ได้เห็นการพูดคุยเลยในคลิปก็คือไปถึงปุ๊บเปิดรถกระชากลงมาเลยแล้วก็อัดสกรรมอย่างเดียวเลยอันนี้คือเห็นจริงๆตำรวจดีมีส่วนตำรวจตำรวจเยอะกว่านะครับนะไปขอที่เขตบางเขนมาค่ะอ๋อไปขอที่เขตบางเขนมานะครับเนี่ยแหละครับคือข้อมูลที่เราเห็นนะครับแล้วก็มันชัดอย่างที่บอกว่าผู้เสียหายยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ถูกต้องครับนะครับยังอยู่ห้อง ไอ ซี ยู แต่ก็เห็นว่าผู้เสียหายก็บอกว่ายืนยันนะครับยืนยันว่า ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดแน่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจครั้งนี้ ตำรวจดีมีน้อย ตำรวจดีมีน้อยครับ คือ อ่าไม่รู้นะถ้าถามผมนะผมว่าตำรวจดี มีเยอะครับ <laughs> ไม่ต้องโยกย้ายเอาออกแล้วดำเนินคดีสถานเดียวกรณีเนี้ยนะครับนะครับกรณีเนี้ยนะครับถ้ามีการย้ายนะครับอันนี้ผมก็ว่าเกินไปแล้วอันเนี้ยต้องเอาต้องเอาออกจากราชการไว้ก่อนเลยช่วงนี้ยังมีตำรวจดีให้เจอเลยครับนะครับจะเทียบเคียงได้ไหมเช่นไม่เป่าถือว่าเมาไม่มีกล้องถือว่าทำร้ายร่องรอยทำจนเป็นเรื่องธรรมดาแน่นอนครับถ้าไม่มีกล้องเนี่ยนะครับถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่แล้วไม่มีกล้องเนี่ยนะครับไม่มีกล้องเนี่ยนะครับโดนโดนหนึ่งห้าเจ็ดทันทีครับ เพราะตามกฎหมายพรบอุ้มหายมันมีมันมันมีบันทึกเอาเอาไว้อยู่แล้วครับ นะครับต้องแถวหัวขบวนเลยนะครับถ้าเป็นต่างประเทศนะครับประชาชนออกมาเรียกร้องลงถนนแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องต้องลงถนนครับเรายังใช้ขบวนการยุติธรรมนะครับขบวนการของกฎหมายในการดำเนินการได้ครับและงานนี้ผมว่านะครับคงไม่ใช่แค่ คงไม่ใช่แค่เจ็ดคนนั้นหรอกครับคงไม่ใช่แค่เจ็ด แค่เจ็ดคนนั้นนะครับที่จะโดนนะครับผู้บัญชาการที่เหนือขึ้นไปก็อาจจะต้องโดนคาดโทษด้วยตำรวจผู้น้อยไปอยู่ในเรือนจำคิดไปทำตัวเก่งนะมีคนจัดเลี้ยงนะครับอ่า อ่าไล่ออกสถานเดียวอันเนี้ยผมต้องบอกเลยว่าคดีเนี้ยนะครับสำหรับเจ็ดคนเนี่ยนะครับ ต้องให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนนะครับก็คงจะต้องรอดูครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะให้ออกหรือว่าจะให้ อ่าจะให้พักราชการหรือว่าจะให้โยกย้ายแต่ผมเอาว่าต้องให้ออกไว้ก่อนครับเพราะว่าเรื่องนี้มันดังและแรง เห็นว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายทำยังไงครับนะครับเขาก็ต้องพูดแบบนั้นอยู่แล้วครับนะครับเขาก็ต้องพูดแบบนั้นอยู่แล้วครับก็คือให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายครับแต่วันนี้สิ่งที่เราเห็นนะมันชัดเจนแล้วดูแล้วช่วยกดติดตามกันด้วยครับไร้ชัดเจนคือวันนี้เราเราก็ต้องดูอยู่แล้วเราก็ต้องติดตามอยู่แล้วว่าเอ้ยคดีเนี้ย ตำรวจเนี่ยจะช่วยพวกเดียวกันเองไหม นะครับตำรวจจะทำเหมือนเดิมไหมไหนบอกว่าเฮ้ยวันนี้นะครับพลตำรวจเอกนะครับพลตำรวจเอกกิติรัตน์มาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วจะปฏิรูปตำรวจจะทำให้ตำรวจเป็นที่น่าเชื่อถือจะทำให้ตำรวจเป็นที่น่าเชื่อของประชาชนก็ลองดูครับว่าแต่ละแต่ละอย่างที่ทำเนี่ย นะครับทำเหมือนที่พูดหรือแค่พูดแต่ไม่ได้ทำกันจริงๆสีเดียวกันหรือเปล่าถามว่าสีเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยนะครับก็เป็นสีเดียวกันแล้วต้องทำให้เป็นตัวอย่างครับ ถูกต้อง <laughs> กี่โมงนะครับก็นั่นแหละครับเราก็ต้องรอดูไปครับเราต้องให้โอกาสเขาครับเพราะว่าพลตำรวจเอกกิติรัตน์เนี่ยนะครับอ่าอันเนี้ยก็เพิ่งมาเป็นผบตรถูกต้องไหมฮะอ่าเมื่อเขามีความตั้งใจเราก็ต้องรอรอดูครับเอาเคสนี้เป็นยังไงเคสนี้เป็นไงเคสนี้เป็น อ่าเป็นยังไงแต่เข้าใจครับทุกคนความความรู้สึกของของทุกคนนะครับว่าเฮ้ยตำรวจอะนะครับอ่าก็เป็นแบบนั้นมาที่ผ่านมาก็เป็นแบบนั้นนะผบตรก็แต่ละคนก็ดีแต่พูดถูกต้องไหมก็ดีแต่พูดอ่าแต่วันเนี้ย ยังไงก็แล้วแต่สำหรับผมในเมื่อท่านเพิ่งจะมาก็ให้โอกาสแล้วก็ดูเลยว่าวันเนี้ย ทั้งเจ็ดคนเนี่ยนะครับจะแค่ย้ายหรือต้องให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อน นะครับ อ่าก็ต้องดูกันครับถ้าวันนี้นะครับอ่าต่อไปคงนึกจะกระทืบใครก็ได้ถ้าไอ้พวกนี้ไม่ติดคุกถูกต้องครับคุณวรกิจผมถึงได้บอกไงนะครับ ไม่ต้องมากหรอกครับว่าวันนี้นะครับวันนี้นะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดนี้นะครับไม่ออกจากราชการไว้ก่อนนะครับนะครับสมมุติตั้งคณะกรรมการเสร็จแล้วไม่ให้ออกจากราชการ นะครับผมบอกเลยครับว่า ภาคประชาชนนะครับดำเนินคดีกับหนึ่งห้าเจ็ดทั้งคณะกรรมการทั้ง เขาเรียกอะไรอ่ะผู้ ที่สูงไปทั้งหมดอ่ะโดนทั้งหมดอะครับ นะเพราะส่วนใหญ่นะครับกลุ่มนี้จะเป็นอะไรสิบตำรวจตีสิบตำรวจโท สูงสุดคือร้อยตำรวจเอกผบตรเฉยนะครับแล้วที่ไม่เห็นอีกละครับนะครับ เจ็ดคนมีคนเดียวโคตรเก่งนะครับปลดออกเถอะครับผบตรคนนี้เอาบิ๊กโจ๊กขึ้นแทน นะครับ อ่า สิ้นศรัทธามานานแล้วไม่เคยทำให้ประชาชนสุขกายสบายใจเลยก็แล้วก็นั้นนะครับคุณสุขสันต์โจรในเครื่องแบบครับผมอ่าอันนี้คือต้องบอกว่าอ่าประสบการณ์ที่ต่างกันอ่าสำหรับผมเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าอันนี้ผมไม่ผมไม่พูดถึงคนอื่นนะผมไม่พูดถึงประสบการณ์ของคนอื่นนะแต่สำหรับผมประสบการณ์สำหรับผมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย นะครับผมถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าโอเคนะครับสำหรับผมกับประสบการณ์กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เจอนะอ่าส่วนคนอื่นผมไม่รู้นะเอาเฉพาะประสบการณ์ของผมที่ผมเจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ว่าจะเป็นตำรวจจราจรตำรวจตั้งด่านหรือว่าเวลาที่ไป มีปัญหาอะไรเวลาที่ไปขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าสำหรับผมเนี่ยเวลาที่ไปเนี่ยโอเคหมดนะครับโอเคหมดประสบการณ์ตัวเองนะไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะย้ำนะครับว่าไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะไม่เกี่ยวกับคนอื่นส่วนแต่ละคนเนี่ยจะมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันอันนี้ผมไม่โทษใครอยู่แล้วนะครับมันชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกินฝ่ายเหตุที่จะใส่กุญแจมือด้วยแล้วรุมกระทืบใช่ใช่ค่ะจะเอาบิ๊กโจ๊กขึ้นมาแทนเลยค่ะนะครับอ่าเพราะฉะนั้นก็คือแต่ละคนเนี่ยมีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันนะ